จรรยาบรรณธุรกิจสำหรับคู่ค้าหมวดที่หนึ่งจริยธรรมทางธุรกิจ คู่ค้าต้องปฏิบัติตามกฎหมาย กฎเกณฑ์ ระเบียบ ข้อบังคับ และดำเนินธุรกิจอย่างมีจริยธรรม ตามหลักการกำกับดูแลกิจการที่ดี เพื่อสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนไปพร้อมกัน โดยหมวดนี้ประกอบไปด้วย แปด เรื่องดังนี้ หนึ่ง การดำเนินธุรกิจด้วยความซื่อสัตย์สุจริต คู่ค้าต้องดำเนินธุรกิจอย่างมีคุณธรรม ยึดมั่นในความถูกต้อง ซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใส และตรวจสอบได้ รวมถึงปฏิบัติต่อผู้มีส่วนได้เสียอย่างรับผิดชอบ สอง การเคารพทรัพย์สินทางปัญญา คู่ค้าต้องเคารพและไม่ละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาของผู้อื่น ซึ่งรวมถึงเครื่องหมายการค้าและสิทธิบัตร สาม การปกป้องข้อมูล คู่ค้าต้องเคารพสิทธิความเป็นส่วนตัว ปกป้องและรักษาข้อมูลส่วนบุคคลที่อยู่ในความดูแล และข้อมูลความลับของทั้งบริษัท และของคู่ค้ารายอื่นที่เกี่ยวข้องให้ปลอดภัย เป็นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล สี่ ความปลอดภัยทางไซเบอร์ คู่ค้าต้องรักษาและปกป้องข้อมูล เครือข่ายและระบบออนไลน์ที่ใช้ในการดำเนินธุรกิจให้ปลอดภัย เป็นไปตามกฎหมายและกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยทางไซเบอร์ ห้า ความขัดแย้งทางผลประโยชน์ คู่ค้าต้องไม่มีส่วนได้เสียในการดำเนินธุรกิจที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งทางผลประโยชน์กับบริษัท หากคู่ค้าหรือบุคลากรของคู่ค้ามีส่วนได้เสียที่อาจนำไปสู่ความขัดแย้งทางผลประโยชน์ ให้เปิดเผยข้อมูลแก่บริษัท หก การต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน คู่ค้าต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชัน ซึ่งครอบคลุมถึงการกรรโชก ยักยอก ฉ้อโกง ติดสินบน หรือการจ่ายเงินทอน การเล่นพรรคเล่นพวก การให้หรือรับของขวัญ การเลี้ยงรับรอง และกิจกรรมบันเทิง และข้อกำหนดเป็นแนวปฏิบัติด้านการป้องกันการทุจริตคอร์รัปชัน เจ็ด การแข่งขันอย่างเป็นธรรม คู่ค้าต้องปฏิบัติตามกฎหมาย หรือกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันทางการค้า และดำเนินธุรกิจบนพื้นฐานของความไว้วางใจ และเคารพซึ่งกันและกัน ส่งเสริมให้เกิดการแข่งขัน และการปฏิบัติทางการค้าที่เป็นธรรม โดยกำหนดเงื่อนไขทางการค้า หรือราคาที่เป็นธรรม แปด ความน่าเชื่อถือทางการเงิน และการเปิดเผยข้อมูล คู่ค้าต้องรักษาความน่าเชื่อถือทางการเงิน โดยบันทึกและเปิดเผยรายงานทางการเงินที่ถูกต้องต่อบริษัท รวมทั้งจัดให้มีแนวทางป้องกันการใช้ข้อมูลภายใน จริยธรรมเป็นบรรทัดฐานของความประพฤติหลายประการที่กำหนดว่าอะไรควรประพฤติปฏิบัติให้เกิดความดีงาม จริยธรรมจึงเป็นหลักสำคัญประการแรกที่การทำธุรกิจต้องมี เพราะจะส่งผลให้เกิดความเจริญเติบโตอย่างยั่งยืน